สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรายังเรียนในหน่วยฤดูฝนอยู่นะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องสัตว์ที่พบเจอในช่วงฤดูฝน เรามาดูกันเลยค่ะว่าสัตว์ที่พบเจอในช่วงฤดูฝนมีอะไรบ้าง 1. อึ่งอ่าง 2. กบ 3. แมงเม่า 4. หอยทาก 5. ไส้เดือน นอกจากนี้นะคะ ยังมีสัตว์ที่พบเจอในหน้าฝน ซึ่งมีพิษและอันตรายที่เด็กๆไม่ควรเข้าไปใกล้เด็ดขาด มีดังนี้ค่ะ 1. งู 2. กิ้งกือ และ 3. ตะขาบนั่นเอง สัตว์เหล่านี้นะคะ อันตรายและมีพิษมากๆ เด็กๆไม่ควรเข้าไปใกล้เด็ดขาดเลยนะคะเด็กๆ วันนี้ครูอ้อมก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำ1ใบนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ใบนี้นะคะให้เด็กๆนำขึ้นมาและทำไปพร้อมๆกับครูอ้อมเลยนะคะ เรามาดูคำชี้แจงก่อน คำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนตามรอยปะ และวงกลมภาพสัตว์ที่พบเจอในช่วงฤดูฝน พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามเด็กๆทำเลยนะคะ เริ่มทำไปพร้อมกับครูอ้อมเลยค่ะเด็กๆ
เรามาดูที่ใบงานกันเลยนะคะเด็กๆว่าในใบงานมีรูปอะไรบ้างรูปแรกไส้เดือน ต่อไปกบ แมว ตะขาบ หอยทาก แล้วก็กระต่ายนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะเลยค่ะ รอยปะที่คุณครูมีให้นะคะ ให้เด็กๆเขียนให้เรียบร้อยเลยค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆวงกลมภาพสัตว์ที่พบเจอในช่วงฤดูฝนดูภาพแรกนะคะ ไส้เดือน เคยพบเจอไหมคะลูก ถ้าเคยพบเจอเด็กๆก็วงกลมที่รูปไส้เดือนได้เลยค่ะ วงกลมไปเลยนะคะ ต่อไปรูปอะไรเอ่ย ต่อไปรูปกบเด็กๆเคยพบเจอไหมคะ เคยใช่ไหมคะเด็กๆก็วงกลมไปเลยค่ะ วงกลมที่รูปกบ วงตามครูอ้อมเลยนะคะ ต่อไปแมวนะคะลูกเคยพบเจอไหมคะ เคยแต่ไม่ใช่ช่วงฤดูฝนอย่างเดียวใช่ไหมคะ แมวมันออกมาทุกช่วงเด็กๆเคยเห็นอยู่แล้วเด็กๆก็ไม่ต้องวง ต่อไปตะขาบ ตะขาบเป็นสัตว์ที่มีพิษแล้วก็อันตรายที่มักจะออกมาในช่วงหน้าฝน เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะลูก วงกลมตะขาบเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เด็กๆไม่ควรเข้าไปใกล้ตะขาบเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ ต่อไปหอยทากนะคะ เคยพบเจอไหมคะ เคยในช่วงฤดูฝนหอยทากจะชอบออกมาใช่ไหมคะเด็กๆก็วงกลม ต่อไปนะคะ กระต่าย เคยไหมคะ เคยเห็นแต่ไม่ใช่แค่หน้าฝนอย่างเดียวใช่ไหมคะลูกเด็กๆก็ไม่ต้องวงกลมนะคะ ก็เสร็จออกมาแล้วแบบนี้แบบครูอ้อมนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ
ครูอ้อมเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆล่ะ เสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองนะคะ พาจับมือเขียนชื่อ เขียนห้องในใบงานให้เรียบร้อย และอย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปใบงานส่งมาในไลน์ห้องให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆ ในช่วงฤดูฝนแบบนี้นอกจากเด็กๆจะต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองแล้วนั้น ยังต้องระมัดระวังสัตว์มีพิษเหล่านี้อีกด้วยนะคะเด็กๆ อย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาดนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ